สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับมารับชมแนวทางครับปู่38ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงวัดแล้วเนาะครับเนาะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ พามาชมแนวทางงวดวันที่1กรกฎาคม2565ครับ ว่าปู่38จะเน้น จะย่ำจะเด่นให้ตัวไหนเนาะพี่น้องครับเอาบ่าวเฒ่าบ่าวหลายครับผมเขามากราบนมัสการปู่นำกันครับ
จ้าบ้านเป็นปู
กราบนมัสการครับปู่
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
อย่า เริ่มพอ
ครับปู่
ปู่
หกตัว
ชุด
เจ็ดตัวมาสามตัวบน
7ตัวมา3ตัวเนาะปู่เนาะครับ ของงวดวันที่1กรกฎาคม2565เนาะปู่ ครับ
นี่ว่า
678 9023บ่ปู่
แม่นแหละ
ครับ
ปูมัก68ตัวเดียว
ปูมัก68ตัวเดียว โอ้ครับ
ปูมักแปดไทยมัน
มัก8ไทยบ่ปู่
อืม
ครับ ถ้าเน้นคู่เดียวนี่คือ68บ่ปู่
แม่นแหละ
ครับ
ปู เอาเน้นๆเลย068ตัวเดียว
068โอ้
โอ้
ครับปู
ค่ะ
ครับ68 เนาะปูเนาะ
มาแท้ได้อยู่นี่ได้มาแท้ได้
ครับปู
มาสามตัวอยู่
ค่ะ
แต่ปิดจังหวัดเห็นไหม
ครับปู อันนี้ของงวดที่แล้วกะ807เนี่ยเนาะปูเนาะ ครับปู
ปิดจังหวัด
โอ้ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ปู่38ฟันให้หางเดียวเนาะปูเนาะ068บ่ปู
แม่น ผมมักตัวเดียวนะพูด
มักติด8บ่ปูบน
มักติดแปดไทยเลย
ติด8ไทย8หลักหน่วยบ่ปู
แม่นแหละ
ครับผม
ขึ้นมาเขาอยู่นี่ได้ก็ปูสมัคร
ครับ ชุด6คู่ล่างปูได้คำนวณไว้บ่ครับ
มันอยู่
ครับชุด6คู่ล่างของปูงวดที่แล้วกับ2992นะครับปู ครับ
นี่เด้ปูมันก็ใช่ตัวนี้
ครับผม
มันตัวเก่าเนี่ย
ครับ
ปูมักแปดไทยนะ
มัก8ไทย
มันมาตัวเก่าอยู่นี่บ่ไป
ชุดนี้เป็นหลักใดปู
ลักหน่วย
หลักหน่วยหลักหน่วยมี7มี8มี0
นี่แหละมันออกกันบางหันนี่
ครับปู
ปูมักแปดตัวเดียวมัน
ปู
บ่ผิดจะเสียดิ
ครับปู
บ่ผิดจะเสียลักหน่วยบน
มัก8ตัวเดียว ครับ
ห้าก้อนหกนี่ปูมักหกมาเห็นบ้าน
ครับปู
หกตัวเดียวมันก็ออกมา96
ครับ
มันแปดตัวเดียว
8ตัวเดียว เน้นที่หลักหน่วยพร้อมนะปูเนาะ
ลักหน่วยนั่นบัน
8หลักหน่วย โอ้ครับ
ปู่ค่ะ 80นี่เป็นไปได้บ่ค่ะเป็นตามานำกันอีกบ่ค่ะ
ได้ อยู่ได้อยู่
อ๋อค่ะ
8008ปูซื้ออยู่เด้อ
ครับเพราะว่ามันก็อยู่ในชุด
ค่ะ
นี่แหละมันมาอยู่
0068นะปูเนาะ
มันมาเข้ากันอยู่
อืม
พัน
ครับปู
78สิก็ได้
78ก็ได้ปะปูสิบ่ครับผม
มันมาเข้าซุ่มหกตัวเจ็ดตัวคือ
ครับ
ค่ะ
เก่า
ครับปู
มานำกันได้อยู่แม่นบ่ค่ะปู่
ครับ
ที่ว่าหลังปูมัก03เนี่ย
โอ
ล่าง 03
้ 03อีก
0
03
03 08คือเก่าเนี่ย
03 08เอาปูชุด6คู่ล่างนี่ปูได้คำนวณไว้บ่ครับงวดนี้ ชุด6คู่ล่าง
โอ้มันไปตัวกลับแล้วปูไปเฮ็ด
แต่ว่ากับแม่นอยู่ที่ปู
แต่มันเข้าอยู่เด้ค่ะปู่
ครับ
เขาแหงมันไปตัวกลับ
มาตกกลับนะปูเนาะ โอ้ครับ
ไปตัวกลับ
ครบ7ตัวมา3ตัวนี่
นี่แหละนะนี่สูตรนี่ก็คือ
ครับปู
อืม
นี่เลย
ครับ
นี่ มาหนึ่งตัวอยู่นี่
มา1ตัว
ล่าง
9 กับ 0มา1ตัวล่าง
เก้า ตัวนี้ก็มาหนึ่งตัว
ครับ8 กับ 3มา1ตัวล่างคือกันมันบ่ปู
นี่เด้บ้าน
ครับ
เก้ากับสี่
2 กับ 3กับมา92ปูเอาปู
นั่นเด้นี่
โอ้
ล่าง
<laughs>
8 กับ 3มา1ตัว9 กับ 0มา1 ตัวก็จะเป็นปู
นั่นเด้ นั่นแหละล่ะปูซื้อใส่กันเด้
80 89
ปูซื้อใส่กันเบิดแล้ว
ค่ะโอ้
แค่นี้มันบ่ปู
นั่นแหละมันนี่เดี๋ยวมันว่าหันปูก็ซื้อ29ตัว
3039
3039
นักๆว่าหัน
โอ้
29ตัวเดียว
ครับปู
นี่เห็นบ่ปูเอา2กับ
ครับ
ค่ะ
9นี่ ปูบ่กลับว่าปูมั่นใจแห้งซื้อยวัดน้ำจักคน
มั่นใจ ครับปู
บัดนี้ปูซื้อแล้ว
ครับ
03 08
ครับ 030 0308ครับปู
89 98
8998
อืม
อยู่นี่ถือดินี่
ครับโอ้
สูตรนี่ถือดิ
สูตรนี้ถึก โอ้ถึกดีนะปูสูตรนี้
<laughs> โอ้ยสูตรได้ก็ถือบัดเลย
ครับผม
ปูเห็ดมันนี่ ถือบัดตลอดสูตรได้ก็ได้
ครับ
มันนี่ มึงยัง นี่เด่น
ครับ
92เห็นบ่หัน
ครับปู ครับ
02หลักหน่วยเด่น นี่ 06
ครับปู
นี่เห็นบ่หัน
ครับ
0นี่คือกันเลยนี่2คือกันเลยถือมาตลอดคือกันนี่ก็ได้
ค่ะ
ครับ
ไม่แต่สูตรถือกัน <laughs> นี่ม้วนนี่แล้ว
ครับปู
แม่นเบิดเนี่ยถือเบิด
ครับ
นี่นี่
ครับ
ปูเฮ็ดไว้ นี่มันออกมาปูเฮ็ดไว้
ครับปู
ซื้อกันแล้วนี่กระดาษนี่
ก็เป็นสูตรล่างให้กันนั่นบ่ปู
นี่เด่นนี่
ครับ
92มันนำกัน
มานำกัน
ตัวนี้ก็สองตัวมาตัวนึงอันนี้
ครับปู
อันนี้มานำกันได้สูตรนี่
ครับ
92 02 06
ครับ
09นำกันเด่น
ครับปู
58
ครับ
สูตรเดินดีเนาะค่ะ
<laughs> มาสองตัว
ครับสูตรนี้มาสองตัว
ค่ะ
มาสองตัวมันบ่ผิดจังหวัดด้วยกัน
ครับ สูตรนี้จะมาหนึ่งตัวนะปูเนาะ
ตัวนี้มาหนึ่งตัว
ครับ
<laughs> นั่นแหละมา
สูตรนี้มาสองตัว
นั่นแหละนั่น
ครับผม
นี่ว่าปูซื้อนี่03 08 03 ใส่เก้านั่น89นี่
ครับ ครับแต่ว่าสูตรนี้บ่มีศูนย์นะปูเนาะ
บ่สูตรตัวบ่มี
ครับสูตรนี้มาสองตัวบ่ปู
นั่นแหละตัวนี้ มาสองตัวนี่ก็
เอาจะบ่มา83บ่ปู
นั่นแหละ
<laughs> 81เพราะว่าสูตรนี้บ่มีศูนย์นะปูเนาะบ่ติดศูนย์
บ่ มีสูตร
ครับผม
อันนี้ก็ถือตลอดมาคือกัน
ครับโอ้
นี่เฮือนนี่
ครับ
นี่
สูตรนี้ครับ
<laughs>
นี่ ถ้าสูตรนี้ มี 8 มี 0 มี 3
มาสองตัวอยู่เลย
มาสองตัว ครับปู่ โอ้ ปู่ จะมาอีหลีบ่ 80 นี่
นั่นแหละ
80 30 นี่
นั่นแล้วนี่ ถืกแล้วนี่
จะว่าเป็น 81 บ่ค่ะปู่
แม่นบ่ปู่ มันจะบ่ลอยมา 81 นี่บ่
บ่ บ่มาศูนย์นี่ล่าง
ครับ
ล่างต้องงอมาศูนย์ ปู่ก็ยังบอกแล้ว
ล่างศูนย์บ่ปู่
เออ งอมาแล้ว
โอ้
เห็นบ่นี่ นี่
ครับ
มันขันมา 0 0 0 นี่ คันนี้งวดนี้บ่มี มันออก 58 แม่นบ่
ครับ
0 0 0 ปู่ว่าบ่มีฮะ แม่นบ่ มันขันนั่น
ครับผม
งวดนี้
งวดนี้มีบ่ปู่
งวดนี้มี
งวดนี้ศูนย์แน่นอน
นั่นแหละ 0330
โอ้
กับ 08 นั่น
ครับปู่
ปู่ก็ยังว่ามันมาขันสาม ขันสาม งวดนี้สิมาไผซื้อล่างนี่ผิดแล้วก็ยังว่าอยู่
ครับ
บ่ถืก ปู่ก็ยังว่าอยู่
ศูนย์บ่มาล่างงวดเมื่อกี้นี่
นี่ นี่เห็นบ่นี่
ครับ
ออกมาก็ 923
ครับปู่
ปู่ยังว่าบ่มีงวดนี้มีอะไรงวดนี้
เอ้า
แต่เบิ่งเด้องวดนี้เด้อ
ครับ
นี่ นี่ บ่ 08 กับ 03 มันสิมาอยู่นี่
ศูนย์อยู่หลักสิบเลยบ่ปู่
นี่แหละ นี่แหละ กลับเอาไป
กลับ กลับไปนำเนาะปู่เนาะ
ปู่มักนี่ 08 03 เด้อ
นี่
อยู่เด้อ นี่ปู่วงไว้ก่อน
ครับปู่ 08 03
นี่ปู่วงไว้ก่อน
ครับปู่
มีแต่สูตรถืกๆ ก็ยังว่า
เอาปู่ 82 บ่มัก บ่มักบ่ปู่ 2882 นี่
ได้อยู่คือกัน
ได้บ่ปู่
ได้อยู่แล้ว
หาผู้เพิ่นมัก 2882 ได้อยู่คือกันเนาะ
ได้อยู่
ครับปู่
นั่นแหละ
เอาบน บนนี่ฟันที่หางเดียวเลยบ่ปู่ ชุดบนนี่
ปู่มักตัวเดียวนี่แหละ
068
ไผมักก็เอา 8 ไว้ท้ายเบิดโลด
ให้ 8 อยู่หลักหน่วย
เออ เอาซุมเจ็ดตัวซื้อใส่เบิดโลด
ครับ โอ้
หกตัวนะ
บน ฟัน 8 ตัวเดียว ครับปู่ ที่ 068 เนาะปู่เนาะ
มีแต่สูตรล่างถือดีๆ
เอาปู่ ล่างนี่ก็แค่สองตัว 08 กับ
เท่านั้นเดียว
08 03 ตัวนี้บ่ปู่
เท่านั้นแหละ กับ 98 เท่านั้น
กับ 98
เออ เท่านั้น
ครับ สามคู่เท่านั้น โอ้ ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ปู่เน้นให้เลยครับผม ครับ ท่านใดนะครับเนาะ ครับ แนวทางของปู่ 38
มาถึง
ครับ
หกเจ็ดตัวมาสามตัวบน
ครับ
บ่ผิดจักงวด นี่เลย
ชุดเจ็ดตัว
นี่ลูกสาวถืองวด 235
ครับ
180,000 นี่
ครับ
ปู่บอก
โอ้
235 นี่
ครับ ลูกสาวถูก นี่ถูกสามตัวตรงเล่นบ่ปู่
นั่นแล้วนี่แหละ
ครับผม เอาปู่ งวดนี้ลูกสาวมักตัวใด
นี่แหละปู่บอก อันช่วงปู่บอกอยู่ให้ฟังอยู่ 68 นี่
ครับ
68 นี่แหละ
68 นี่บ่ เอาเพิ่นก็มัก 68 บ่ปู่งวดนี้
068 นี่แหละ
โอ้ 068
เออ นั่นแหละ
โอ้ มั่นใจเนาะปู่เนาะ
นั่นแหละ มีคู่เดียวปู่มั่นใจ
มั่นใจ
นี่ไผสิได้
38 78 98 08 ได้หมดมันบ่ปู
ไป นั่นแล้วนั่นแหละ
คือว่ายืน 8 อยู่หลักหน่วย
8หลักหน่วยให้
โอ้ท่านผู้ชมนี่ครับ ถ้าบ่มัก 68กระจับ 78 98 08 28 38 นี่ครับบนชุดบนปูว่า
เก้าคันเก้ามันถือ968
968ปะปู
เออนั่น
โอ้
ผู้มักสองคู่นี่ละ968
ครับปู
068
ครับ
กว่าปูถึงมักนี่ตีมันบ่ผิดจะเขียนได้
ครับ
ค่ะ
มันเข้าตลอดมาปู
ตลอดเลย
ครับผม
มันเข้าตลอด ปูถึงมักเลย8ปูเพิ่นไปเอาใช้871พุ่น
ครับ หลักหน่วยบนมันบ่ปู
หลักหน่วยบน
หลักหน่วยบน โอ้งวดที่แล้วก็7นะปูเนาะ
นั่นเอง
ครับงวดนี้ปูฟันที่ 8หลักหน่วยบน โอ้ตัวเก่า780แต่ว่า อันนี้เป็นชุดหลักหน่วยบน เน้นให้ 8
ออกน้ำกัน
เอาครับท่านผู้ชมครับ
ออกน้ำกัน
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อครับ ครับท่านผู้ชมครับ แคปเอาเด้อครับผม ปู 38 ครับ เน้นย้ำให้แล้วครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ครับ ชุด 7 ตัวมา 3 ตัวครับผม ปูจับในชุดนี้เด้อครับพี่น้อง อันนี้เป็นชุดครบ 7 ตัวสูตรปูครับ มา 3 ตัว ปูให้วิ่งบนครับ 8 หลักหน่วยครับพี่น้อง 3 ตัว 068 หรือจะ 968 ครับผม 2 ตัว 68 ครับ หรือ 8 หลักหน่วย 7 8 9 8 2 8 3 8 พี่น้องถ้าบ่ชอบ 68 ตามที่ปูจับให้ล่าง เน้นที่ 08 03 98 เป็นตัวรองเด้อครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม เงินไหลนองทองไหลเข้าทุกท่านครับ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้บ่าวเฒ่า สวัสดีครับ